สวัสดีค่ะพี่อ้อยนะคะ อันนี้ขิงนะคะที่ทำเอาไว้นะคะก็ ตอนนี้แช่น้ำเกลือไว้นะคะเดี๋ยวรอที่น้ำส้ม เย็นนะคะก็จะไป นำใส่ขวดโหลหรือใส่ชามนะคะ อันนี้พี่อ้อยต้มน้ำส้มเอาไว้แล้วเนาะเดี๋ยวพี่อ้อยให้ดู อันนี้นะคะน้ำส้มนะ ตรงนี้นะคะจะมี เกลือนะคะจะมีเกลือมีน้ำตาลนะคะแล้วก็มีน้ำส้มสายชูนะคะ เดี๋ยวรอให้เย็นแล้วก็จะไปใส่ในขิงนะ นี่นะคะขิงที่พี่อ้อย บั้งไว้เนาะ ตัวนี้ก็จะไม่ขาดนะคะ ตรงนี้พอทำเสร็จแล้วนะคะแช่น้ำเกลือไว้สักพักนึงนะคะแล้วก็ เทน้ำเกลือออกเนาะแล้วก็ นำ มาใส่ กระปุกนะคะจะเป็นกระปุก แก้วก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นอันนี้แบบพี่อ้อยนี้ก็ได้เนาะตัวนี้จะเป็นพลาสติกนะคะ จะมีอันเล็กๆด้วยเนาะพี่อ้อยชอบเขาอ่อนดี แล้วก็ น่าจะพอเนาะพี่อ้อยเตรียม ชามเล็กๆไว้นะแต่จะไม่ใช้นะคะ ครั้งแรกที่จะใช้นะ บีบน้ำเกลือออกนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยจะลง วิธีการทำนะคะใส่รายละเอียดไว้ให้เนาะ นี่นะคะ นี่เป็น น้ำส้มที่พี่อ้อยทำไว้นะคะ ประเดี๋ยวน้ำนะคะดองสักวันสองวันน้ำในขิงเขาก็จะออกมาอีก ขั้นตอน การทำให้เป็น ขิงชมพู นะคะ ก็คือ บีบมะนาว ลงไปนะคะ เขาบอกมะนาวหนึ่งลูกเนาะพี่อ้อยหั่นมาลูกครึ่ง ตรงนี้ไม่ต้องกลัวนะคะว่าทำไมเอ๊ะทำไมถึงคนไม่ได้อะไรไม่ได้เดี๋ยว ปิดฝานะคะแล้วก็จะ คล้ายๆแบบเขย่า หรือว่าจะพลิกไปกลับไปกลับมาเนาะให้ตัว น้ำมะนาวที่เราบีบเข้ากัน ไม่ต้องกลัวนะคะว่าทำไมน้ำมันไม่ท่วมนะคะเดี๋ยวน้ำในขิงออกมาเนาะ พอตัวเนื้อขิงเขาสลดลงนะคะเขาก็จะ น้ำเขาก็จะท่วมเสร็จแล้วนะคะพี่อ้อยก็จะ ปิดฝาให้สนิทเนาะ ก็ แค่นี้น้ำมะนาวที่เราบีบลงไปนะคะเขาก็ สามารถที่ จะ ทั่วๆตัวเนื้อขิงได้แล้วนะคะเดี๋ยว มาดูกันเนาะเดี๋ยวพี่อ้อยจะเอาไว้สัก 2-3 วันนะคะเรามาดูกันนะคะว่าขิงออกมาจะสีสวยหรือเปล่านะคะขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันนะคะแล้วก็ฝากช่องหลานชายด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ